Hi everybody ทุกคนวันนี้นะคะ เราออกมาข้างนอกนะ แน่นอนเราก็ต้องหาอะไรกินอยู่แล้วนะ เราออกมาทำธุระคงไม่สะดวกแน่นอน ฉันก็กิน BORES บล็อกเบิร์ดไว้รอแล้วค่ะ ดูสามีเพิ่มข้าวจุกๆนะคะ ของเราค่ะ พีคมากหมูแดงหมูกรอบค่ะ two-tone ไปอีกคือแน่นมากตามด้วยส้มตำป่านะเธอ ไม่ได้หยุดแค่นี้จริงๆ เออ ก็จัดไปหมูกรอบจุกๆนะคะ หมูแดง บีโยริเอต้องช่วยฉันแล้วล่ะนะคะ วันนี้กินเข้าไปค่ะทุกคนกินเข้าไปเด้อกินไป การกินไม่ได้ทำให้เราจ่อยนะคะ ทุกคนการกินทำให้เราอ้วนแต่เราก็กินนะคะ แต่เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะดีท็อกเท่านั้นกลับไปต้องอัดดีท็อกจุกๆนะ ดูค่ะส้มตำอร่อยมากนะคะบิ๊กซีนครพนมมีห้างแค่สองห้างโลตัสบิ๊กซีนครพนมเนาะเออ ไปได้แค่นี้แหละ สาวไทยบ้านเนาะ <laughs> พอเข้าเมืองก็จะไปกินอะไรแบบนี้นะคะทุกคนตำป่าฉันก็จ้วงไปแบบไม่หยุดนะ ข้าวก็คือตักเข้าปากไม่แผ่วเลยจ้ะ ที่เอายกแขนมานี่คือบังคนข้างหลังนะขี้เกียจเซ็นเซอร์หน้าเขาเนาะสมัยนี้ห้ามถ่ายติดใครใด ๆ ทั้งสิ้น เออเฮาก็กินไปแล้วมาเว้าเรื่องของเราต่อนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปหยอดตู้เต่าบินนะ นี่เลยตู้เต่าบินมาแล้วท่าดา เอาให้ผู้ชายก่อนเลยนะคะ ของเราเอาทีหลังนะ พาลูกชายไปซื้อไอศครีมต่อจ้า ใดๆนั้นวันนี้ของเราก็คือกินเต็มที่มากเลยค่ะทุกคนนี่ของลูกชายนะคะนู้นสองพ่อลูกเขานั่งรอเราทำธุระ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตกเย็นมาก็รีบฉีกซองกินแค่ครึ่งซองเองนะคะ เพราะว่าเรากินมาเยอะมากๆแล้วคือแบบขี้เกียจเข้าห้องน้ำเพราะมันปังมากจริง ๆนะคะดีท็อกไฟเบอร์แบบเลิศฝันดีนะคะทุกคน